ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมามาดูงบไม่เกินหนึ่งใบแดงนะครับ ได้อะไรนะครับ เข้ามาอย่างแรกนะครับก็คือจะมีทองอยู่เจ็ดสิบทองนะครับ ตังอีกหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเอ้ยหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ พามาดูทีมครับ ประตูนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านของ มิลันโควิดเซอร์วิสนะครับ ตัวตึงตัวเหนียวประจำเป๊สเลยนะครับ ส่วนช่วงหลังตัวแรกก็จะเป็นฟาบิโอคานาวาโรนะครับ ยืนคู่กับเฟอร์กิลฟันได แบ็คขวานะครับก็จะเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาโนแบ็คซ้ายก็จะเป็น ยัสโกกวาดิโอ มาทางด้านกองกลางนะครับ กลางรับใช้เป็น โรดี้นะครับ แล้วก็มีสตีเวนเจอราร์ดนะครับ ส่วนกลางรุกใช้เป็นเลีโอเนลเมสซี่นะครับ ปีกปีกขวาใช้เป็นการเลเบลบิคเลอร์นะครับ ปีกซ้ายใช้เป็นแบลลี่บาโคล่าล่างกัดเขียวครับ แล้วมี กองหน้าก็จะเป็นฮูโกอิกิติเก้ ส่วน สำรองนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเดวิดลายานะครับผู้รักษาประตู ต่อไปก็จะเป็นปีกซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเอเดนฮาซา แล้วจะมีเอ็มบัปเป้นะครับ กองหลังก็จะมี บาโตนี่อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็เป็นเจ้าปาลินยานะครับ แล้วมี วิงแบ็กนะครับ ก็จะใช้เป็นดุมฟี่นะครับ แล้วก็ กองกลางนะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เทเจนี่ไรเดอร์นะครับ แล้วก็มีเปโดเนโตนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของไรอันกาเฟนแบก มิดฟิลด์ตัวรับนะครับ แล้วก็มี ด็อกเตอร์แรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็จะเป็น แฮร์รี่เคนครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับไรยันเชอร์กีนะครับ มาดูทางด้านของ ตรงนี้บ้างนะครับ ก็จะมีเดมินิกโซบอลไลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เนมาร์นะครับ เนมาร์ล่างอูโน่นะครับ แล้วก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซากมีโมซาร่า มี คามิวิงกาบาเลล่า แซอูกิลาซี่ โคนาเต้ เมสซี่ แล้วก็เป็นทางด้านของดิแคนไลท์ ยาเมา แล้วก็โฟเดน เฟมินโลเปส แล้วก็มีกาบี้ มีเฟอร์รันตอเรส มีอูกาเต้ เซิร์กเซ่ แล้วก็มีทางด้านของดาโลนะครับ แล้วก็มี โบเวน วาเวเด แล้วก็มีทางด้านของมาร์คูคูเรยา แล้วก็ตัวนี้เป็น เป็นทานากะนะครับ จาก ลีดยูไนเต็ดนะครับ สำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับ ราคา แปดสิบเก้า บาทนะครับ สนใจสามารถกดลิงก์ ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ